ปลาร้าสับพี่แบมก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ ปลาร้าเฮ็ดเองเด้อจ้าปลาร้าโหน่งคลิปปลาร้าโหน่งนั่นแหละจ้าที่พี่แบมลงคลิปไปให้เบิ่งนั่นแหละจ้าว่าเฮ็ดจังใดเป็นแล้วเด้อจ้าปลาร้าเลยเอามาเฮ็ดปลาร้าสับเนาะจ้ะเนาะ กินนะไม่เหม็นอับมันก็เลยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะพริกก็คั่วเองสดๆค่ะ ไปเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือปลาร้าที่พี่แบมเตรียมไว้ทาเฮ็ดไอ้แจ่วบองเด้อจ้าปลาร้าที่พี่แบมเฮ็ดเองนะจ้าปลาร้าโหน่งพี่แบมพี่แบมก็ปั่นเอานะไม่ได้ไม่ได้สับเพราะว่ามันดึกแล้วพี่แบมพักอยู่ชั้นบนเนาะ พี่แบมเฮ็ดซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมีหอมกระเทียม หอมกระเทียมข่าตะไคร้เด้อจ้าคั่วแล้ว คั่วเสร็จแล้ว ประมาณนี้แหละจ้ะพี่แบมคั่วเสร็จแล้วมีข่าตะไคร้ กระเทียมหอมเด้อจ้ะ มีสี่อย่าง หั่นหั่นแล้วก็คั่วใส่กันอันนี้ใบมะกรูด คั่วคั่วพอหอมไม่ต้องคั่วให้มันกรอบคั่วพอหอมแล้วไปหั่นหั่นไว้จ้ะหั่นไว้โรยหน้า มีแค่นี้แหละจ้ะเราก็จะไปตำส่วนผสมกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาใส่ปลาร้า เนื่องจากว่าปลาร้าพี่แบมเนี่ย พี่แบมปั่นใส่ ปั่นปลาร้ากับมะขามเปียกใส่ด้วยกันนะคะ แล้วพี่แบมจะยวกเนาะ เฮ็ดกลางคืนนะจ๊ะเฮ็ดกลางคืนมันก็สิ บ่ค่อยชัดแน่ อุ้ยลนบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ากินปลาร้าพี่แบมเฮ็ดมันก็บ่บ่ได้กินแรงถึงขนาดว่า แฟนสิได้กินเด้อจ้ะ พี่แบมก็สิ ตำจนเข้าเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ เข้ากันดี รู้สึกว่าปลาร้าจะเยอะกว่าเครื่องไหม ยังไม่ได้ใส่พริกป่นนะ มะขามเปียกใส่ไปละเด้อตอนปั้นปลาร้า
I'd love to ask you, but my sister says I used to sleep on the couch.
หอมมากๆเลยจ้ะหอมเครื่องแกง ต่อจากนั้นพี่แบมก็จะมาใส่พริกป่นสักสองช้อนนะจ๊ะเนาะ พริกป่นก็คั่วเองนะ ปลาร้าพี่แบมกินดิบได้เลยจ้ะเพราะว่าก่อนพี่แบมจะทำ ปลามาทำปลาร้าพี่แบมใส่ช่องฟิตไว้ตั้งเป็นอาทิตย์ พยาธิมันก็คงตายแหละเนาะจ้ะว่าบ่ พี่แบมใส่ผงนัวไปเลยเด้อจ้ะพี่แบมก็สิโห้ย ใบมะกรูดเท่าละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันมันหลายกว่าโคกอ่ะ โอ้ยหอมมากๆเลยจ้ะ อือหือเบิ่งดูจ้ะ ว่าสิเปลี่ยนโคกกับพ่อกระเทินบ่เปลี่ยนดอก คนเอาในอันนี้เนาะ เดี๋ยวคนเอาในจานเนาะ เอาออกจากโคกเด้อจ้ะเอามาคนเอามาคนข้างนอก เสร็จแล้วจ้าปลาร้าสับ แจ่วบอง แซ่บมากๆเลยจ้ะอู้ยพี่แบมซิมแล้ว พี่แบมว่าขาดพริกป่นเนาะ ใส่ไปอีก โรยด้วย
Finally get to the top of the mountain. And Airhead here forgets the camera. Oh, yep, that same thing happened to me one time.
มันตำบ่ได้โคกมันน้อยจ้ะ
When did that happen to you?
คนเอา
Remember we were jogging?
ตอนพี่แบมปั่นปลาร้าพี่แบมใส่มะขามเปียกไปกับเนื้อปลาร้าเด้อจ้ะเลยบ่ได้เฮ็ดใส่มะขามเปียกให้เบิ่ง อีกอย่างหนึ่งพี่แบมก็บ่แม่นคนกินเปรี้ยว อุ้ย สีแม่จ้ะสีแม่สวยบ่จ้ะอุ้ยเบิ่ง เนื้อล้วนๆเลยพี่แบมแกะเอาแต่เนื้อปลากลางพี่แบมบ่เอาจังค่อยไปปั่นมันก็สิใส่เวลาหน่อยเนาะ ก็เตรียมกระปุกใส่นะคะกินได้เป็นเดือนค่ะ ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะเบิ่งกลางเห็นบ่จากทุกคนจ๋ากลาง เดี๋ยวก็สิหั่นอันนี้มาใส่อีก หั่น ใบมะกรูดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ อืม แสบแห้งแสบแห้งหอมน้ำ หอมปลาร้าหอมตะไคร้ หอมข่าอ่อน หอมข่าขั่วหอมตะไคร้หอมหอมกระเทียม ไม่คิดถึงเมืองไทยเลยค่ะเพราะว่าทำปลาร้ากินเองได้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟกินกับผักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาร้าสับพี่แบมก็เสร็จแล้วนะคะน่ากินไหมคะ ปลาร้าเฮ็ดเองเด้อจ้าปลาร้าโหน่งคลิปปลาร้าโหน่งนั่นแหละจ้า ที่พี่แบมลงคลิปไปให้เบิ่งนั่นแหละจ้าว่าเฮ็ดจังใดเป็นแล้วเด้อจ้าปลาร้าเลยเอามาเฮ็ดปลาร้าสับเนาะจ้ะเนาะ กินนะไม่เหม็นอับมันก็เลยอร่อยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะพริกก็คั่วเองสดๆค่ะ ไปเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่แบมก็ใส่กระปุกนะคะ ได้สองกระปุกค่ะ กระปุกหนึ่งจะเอาไปกินที่ร้าน กระปุกใหญ่เอาไปไว้ที่ร้านค่ะ เพราะว่าใช้เวลาอยู่ที่ร้านมากโดยส่วนใหญ่เนาะ หิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น กระปุกเล็กจะกินไว้กินข้าวที่บ้านค่ะ ตอนเย็น หรือไม่ก็วันหยุดเนาะจ้ะเนาะ วันไหนที่นึกอยากกินแจ่วบองปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ
แห้งแล้วก็สามารถปรุงรสชาติ